ครับพี่ไอติม
ค่ะ
และเจ้าตัวเนี้ยเวลามันกลิ่นตัวแรงๆท้องเสีย ขนร่วงเนี่ย
ค่ะ
พี่พาไปที่ไหน
พาไปหาหมอสัตวแพทย์
แพงไหม
แพงค่ะ
ครั้งหนึ่งเท่าไหร่ไอตัวน้อยๆเนี่ย
ก็มีพัน
หลักพันขึ้น
หลักพันขึ้น
และ7 ปีนี่พาไปกี่ครั้งเนี่ย
โอ้หลายหลายครั้งค่ะแล้วหลายตัวด้วย ค่าใช้จ่ายสูง
และยกตัวอย่างไอ้เจ้าที่ตัวหอบนั่นนะ
อ๋อเขาเป็นปอมเมเลเนียนก็หมอบอกว่าหัวใจเขาจะชอบโต พออายุมากอ่ะ5 ปีขึ้นหัวใจโต
ครับ
ก็คือต้องทานยาหัวใจ
โอ้ ครั้งหนึ่งไปหาหมอเนี่ยเท่าไหร่
ก็เป็นพัน
เป็นพันเหมือนกัน
เราต้องทานต่อเนื่องด้วย ค่ะ
ครับและไอ้อีกตัวอะไรนะที่
กระเป๋าเป็นไรหู
ไหลหูอ่ะ
ก็หลักพันเหมือนกัน
โอ้โห6 ตัวก็
ค่ะใช่
ไล่เจ้าตัวนั้นล่ะตัวที่น้ำตามันไหลประจำอ่ะ
น้ำซุป
เจ้าน้ำซุปเป็นไง
<laughs> น้ำซุปไปหาหมอเฉพาะยาหยอดตาหลอดละ600
โอ้โห
ยาหยอดตามค่ะ
ค่าใช้จ่ายนี่สูงยิ่งกว่าคนนะ
ถูกค่ะ
ยิ่งกว่าเด็กน้อยนะ
ค่ะที่ค่าใช้จ่ายสูงมาก
โอ้โห6 ตัวเนี่ยเป็นไง6
ค่ะ
ตัวก็ 6,000 นะ
ค่ะ
อือหือ แล้วตอนนั้นเป็นไงอ่ะก็ต้องรัก็ษามัน
ก ต้องรักษาค่ะ
ครับและใช้มาเจอผลิตภัณฑ์โกรฟีด
ค่ะ
นึกยังไงเนี่ยเอาไปใช้กับสัตว์เลี้ยงเนี่ย
พอดีเห็นใน ทีวีอะค่ะ
อ๋อ
ว่าใช้กับอะไรก็ได้สัตว์ทุกชนิดที่มีชีวิต
ครับ
ก็เลยลองมาทดลองกับน้องหมาดู
อ๋อทดลองไปกี่วันถึงเห็นผลว่าเฮ้ยมันใช้ได้นะ
แรกๆก็ประมาณ3 วันถึง7 วันแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
3 วันเองเหรอ
ใช่
ใครเห็นผลก่อน
ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะเห็นผลก่อน
โอ้ยตัวเล็กเนี่ย3 วันเห็นผลแล้ว
ตัวใหญ่ๆก็7 วัน
โอ้นี่ใช้มาประจำเลย
ค่ะ ใช้ประจำเลยค่ะ
โอ้โห ปรากฏว่าตอนนี้ท่านผู้ชม กลิ่นไม่มีเลยนะที่ผมอุ้มอยู่เนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวไปดูทุกตัวเลย
ได้ค่ะ
นะครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ยปกติผมอุ้มอยู่แล้วไปอุ้มแฟน
ค่ะ
เดี๋ยวจะถามแฟนว่าได้กินหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> ไปดูครับ
ค่ะ